สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆ มีให้คุณทุกเช้ากับเต้ย Bravo ค่ะ ทุกคนคะ ทุกคนสังเกตไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาของเรานะคะ มันกำลังเดินทางมาถึงสิ้นปีอีกแล้วนะคะ อีกแค่ไม่กี่วันนะคะของเราเนี่ยก็จะถึงสิ้นปีแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ เราก็จะร้อง Happy New Year กันแล้วค่ะทุกคน แต่อยากจะถามพวกเราหน่อยนะคะว่า ยังจำได้ไหม ว่าเราตั้งเป้าหมายอะไรไว้ค่ะ ตั้งแต่เมื่อต้นปี ทุกคนค่ะ ตั้งแต่ต้นปีนะคะตัวเองก็มีเป้าหมายเหมือนกันค่ะ แล้วระหว่างทางก่อนที่จะมาถึงวันนี้นะคะเต้ยก็ทำเป้าหมายของตัวเองเนี่ยสำเร็จตั้งแต่ครึ่งปีแรกแล้วค่ะ แล้วพวกเราล่ะค่ะ ตอนนี้เป้าหมายของเราเป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนคิดว่าทำไมเราถึงจะต้องมาตั้งเป้าหมายกันในทุกๆปีด้วยคะสังเกตไหมคะว่าเวลาตอนช่วงที่เป็นปีใหม่นะคะ ร้านหนังสือทุกร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็แล้วแต่นะคะ คนมักจะเต็มร้านหนังสือเลยค่ะ ฟิตเนสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสแบรนด์ไหนนะคะ หรือว่าสาขาไหนนะคะ คนก็เต็มฟิตเนสเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งจุดที่เป็นจุดพัฒนาตัวเองหลายๆที่นะคะ เราก็เห็นคนเนี่ยกรูกันไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ และมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ในช่วงต้นปีค่ะ เพียงแค่ 2-3 เดือนแรกเท่านั้นค่ะ ที่เราจะเห็นบรรยากาศของการพัฒนาตัวเอง บรรยากาศของกิจกรรมสัมมนาต่างๆนะคะ ที่จะจัดขึ้นเพื่อทำให้เรานะคะ ได้ขับเคลื่อนตัวเองนะคะ และขับเคลื่อนเป้าหมายของเราค่ะ ให้ไปถึงปลายทางในวันสิ้นปีได้ค่ะ แน่นอนค่ะ ทุกคนอาจจะเป็นคนหนึ่งนะ ที่กำลังคิดเห็นภาพตัวเองอยู่ว่าเมื่อต้นปีฉันก็เป็นคนนั้นเหมือนกัน ที่ไปอยู่ในกิจกรรมสัมมนาพัฒนาตัวเอง ที่เป็นคนหนึ่งที่ซื้อหนังสือเล่มใหม่ขึ้นมาอ่าน ที่เป็นคนหนึ่งนะที่แบบโอ้ยฟังพอดแคสต์ทำ to do list นะ มี to do list ทุกวันว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ รู้ทุกอย่างเลยนะคะว่าเป้าหมายของเราคืออะไร และจะต้องทำอะไรเพื่อทำให้เราได้เป้าหมายตามที่เราต้องการนะคะ สุดท้ายทุกคนเห็นไหมคะว่าอะไรคะที่ทำให้เรายังไม่ได้สิ่งที่เราต้องการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ลองมาแยกดูกันหน่อยค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราไม่ไปถึงเป้าหมายหรือว่าไม่ได้สิ่งที่เราต้องการค่ะ ถ้าแต่ให้เต้ยแยกให้นะคะ ตอนนี้เห็นอยู่แค่2อย่างค่ะ คืออารมณ์ของเราและ วินัยของเราค่ะ ถ้าหากว่าเราแยกออกมานะคะ เป็นฝั่งอารมณ์และฝั่งวินัยค่ะ ลองดูหน่อยค่ะว่าใครที่ทำงานมากกว่ากันค่ะ ใครทำงานมากกว่ากัน ถ้าวันนี้นะคะ เราเนี่ยปล่อยให้เรานะคะไหลตามโฟลว์ของอารมณ์ของเรานะคะ ที่อาจจะเป็นอารมณ์ที่อยากทำเมื่อไหร่ก็ทำ ไม่อยากทำก็พักนะคะ ไม่มีวินัยนะคะ หรือแม้กระทั่งการทำหลายๆอย่างนะคะ คือเราเนี่ยไหลตามอารมณ์ของเราไปเรื่อยๆอะค่ะ ผลลัพธ์ของเราอะค่ะ ก็มาจากการที่เราอะทำอะไรก็ไหลตามอารมณ์ของเรา วันเนี้ยคือถูกต้องแล้วที่เราจะเป็นแบบนี้ เพราะบางทีนะคะเราจะรู้สึกไม่อยากทำ บางทีเราจะรู้สึกเหนื่อย บางทีเราจะรู้สึกยอมแพ้ บางทีเราจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่อยากทำ ไม่มีอารมณ์จะทำ หรือบางที ถ้าใครเป็นเทรดเดอร์ก็อาจจะเจอเวลาที่เทรดเดอร์เทรดเป็นไงคะมักจะถูกอารมณ์เข้ามาครอบงำ เราไม่ได้โฟกัสที่กระบวนการเทรด แล้ววินัยล่ะทุกคนจำตอนช่วงต้นปีได้ไหมคะเราจะเป็นคนที่มี power ในการทำตามวินัยมากที่สุดเลยค่ะตัวเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ทุกๆปีนะคะตอนช่วง 1-3 เดือนแรกของต้นปีนะคะโคตรมีวินัยเลยเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่เคยเป็นคนที่โคตรมีวินัยเฉพาะต้นเดือนนะคะต้นปีเท่านั้นแหละนะต้นปีอ่ะเดือน1เดือน2เดือน3มีวินัยมากๆแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองหลายๆอย่างในช่วง3เดือนแรกหลังจากนั้นก็คือ เละเทะเหมือนเดิมค่ะเลิกทำนะสารพัดจนสุดท้ายได้ตัดสินใจค่ะตัดสินใจกับตัวเองนะคะบอกกับตัวเองว่าไม่เอาละฉันต้องการที่จะเป็นคนใหม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆนะโดยการที่ตัดสินใจนะคะว่าจะทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จและรู้ว่าการที่เป้าหมายของเราจะสำเร็จเนี่ยเราจะต้องเป็นคนมีวินัยและเดินตามวินัยให้วินัยนะคะเป็นสิ่งที่ควบคุมเราเพื่อทำให้เราได้เป้าหมายนั่นเองค่ะถ้าหากว่าทุกคนฟังดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าการที่เรามีวินัยอ่ะมันดูหนักมันดูเหนื่อยมันดูยากลำบากมันดูอึดอัดมันดูไม่มีความสุขเราลองดูค่ะว่าแล้วมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นก่อนคะเราถึงจะทำทุกอย่างเพื่อให้เป้าหมายของเรามันเกิดขึ้นจริงๆทุกคนคิดว่าอะไรควรจะเกิดขึ้นก่อนคะ ควรจะเป็นแบบเหมือนที่เต้ยเคยเป็นไหมไปถึงจุดที่มันแบบยากลำบากมากๆไม่มีจะกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเงินมันหมดจริงๆนะคะเหลือเงินแค่ซื้อมาม่าคือมันจะต้องเกิดเหตุการณ์นั้นก่อนหรือเปล่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์ที่แบบโห วิ่งหายืมเงินกู้ยืมเงินนะคะกู้หนี้ยืมสินสารพัดนะแล้วก็ไม่มีคนช่วยเหลือต้องเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นก่อนหรือเปล่าเราถึงจะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆนะนี่ก็เป็นอีกปีนึงเนาะที่กำลังจะสิ้นปีแล้วแต่ก็เลยอยากจะพูดคุยกับพวกเราทุกคนนะคะเพื่อให้เราตระหนักนะเพื่อให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมเราถึงจะต้องกลับมาคุยกับตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ทำไมวันเนี้ยเราถึงยังทำสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้น ไม่ได้ทุกคนลองคิดดูค่ะวันนี้นะคะได้มีคีย์สำคัญอยากจะบอกพวกเรานะคะถ้าหากว่าเราเห็นเป้าหมายตัวเองชัดเจนว่าเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการมันไปเพื่ออะไรหาเพื่อให้เจอค่ะเช่นคุณบอกว่าต้องการที่จะลดน้ำหนักให้ได้10กิโล20กิโลหรือ30กิโลคุณถามตัวเองก่อนว่าคุณลดน้ำหนักไปเพื่ออะไรคะถ้ามันมีคำว่าเพื่อที่เจ็บมากพอคุณจะรู้ว่าแบบ ฉันทำมันไปเพื่ออะไรเพื่อของคุณมันสำคัญไหมเช่นคุณเห็นเลยว่าการที่ฉันลดน้ำหนัก30กิโลอ่ะก็เพื่อทำให้ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะถ้าฉันไม่ได้ลดน้ำหนัก ได้30กิโลสุขภาพร่างกายของฉันมันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะไม่แข็งแรงมันจะป่วยนะจะมีปัญหาเรื่องข้อเข่านะฉันจะมีปัญหาเรื่องโรคประจำตัวนะฉันจะเป็นโรคหัวใจนะจะเป็นโรคเบาหวานนะสารพัดโรคอะค่ะถ้าหากว่ามีความอ้วนเข้ามาโรคอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นคุณลองจินตนาการดูค่ะคุณเห็นภาพมันไหมภาพที่คุณอะมีปัญหาเรื่อง สุขภาพ นั่งอยู่ดีๆแบบแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอย่างเงี้ยคุณเคยเห็นคนที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วเป็นแบบนั้นไหมคะคุณเคยเห็นไหมที่แบบคนที่ มีปัญหาเรื่องข้อเข่าต้องผ่าเข่าต้องรักษาเข่าคุณเคยเห็นไหมคะว่าคนที่เขาแบบมีปัญหาเรื่อง เป็นเบาหวานนะคะเต้ยเคยมีเคสตัวเองนะคือเต้ยอ่ะชอบกินชานมไข่มุกมากๆชอบกินชานมไข่มุกมากๆแล้วปกติเวลาที่ใครมาหาเต้ยอ่ะจะต้องเซ่นไหว้ด้วยชานมไข่มุกเลยนะคะคือนักเรียนทุกคนหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มาหาก็จะต้องมีชานมไข่มุกติดมือมาฝากเสมอนะคะและเต้ยเลิกทานเลิกดื่มชานมไข่มุกได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเต้ยเนี่ยเปลี่ยนภาพเลยเพราะเรารู้ว่าเฮ้ยฉันกินแบบนี้ทุกวันอ่ะกินเยอะแบบนี้วันนึงคือ 2-3 แก้วกินได้สบายถ้ากินแบบนี้ทุกวันอ่ะเต้ยเห็นอะไรหลังจากนี้ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงที่เต้ยติดชานมไข่มุกน้ำหนักขึ้น ทุกๆแบบคือจะบอกว่าทุกๆเดือนน้ำหนักขึ้นตลอดนะคะตัวบวมขึ้นหน้าบวมขึ้นน้ำหนักขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายดีด้วยนะคะไม่ได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและช่วงนั้นค่ะดื่มชานมไข่มุกดื่มน้ำตาลทุกวันนะอารมณ์ก็สวิงด้วยค่ะอารมณ์เราเนี่ยแบบโหจะสวิงมากเพราะน้ำตาลในเลือดมันเกินนะคะคือเจอผลเสียจากการกินค่อนข้างเยอะและทีนี้วันที่ตัดสินใจที่จะเลิกค่ะเต้ยคิดภาพให้จบเลยค่ะว่าถ้าฉันกินน้ำหวานเนี่ยกินชานมไข่มุกเนี่ยไปตลอดนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นปลายทางมีอะไรที่จะเกิดขึ้นในบ้างเห็นภาพเลยค่ะอ้วนเห็นภาพเลยค่ะสิวขึ้นช่วงก่อนน่าจะสิวเยอะมากเป็นผดเยอะเพราะว่าน้ำตาลเยอะนะคะถ้าเรากินน้ำตาลเยอะน่าจะเป็นสิวนะคะเห็น ภาพเป็นเบาหวานนะคะ และภาพสุดท้ายคือตัดสินใจเลิกคือเบาหวานตัดขาเห็นภาพด้วยแบบโหแม่งกูจะต้องโดนตัดขาเลยเหรอวะคือเป็นเบาหวานแล้วแบบเป็นแผลเวอะที่ขาแล้วต้องถูกตัดขาทุกคนลองนึกดู มันเป็นภาพที่เรารู้สึกว่าโหแม่งเจ็บแบบเราไม่ต้องการให้ภาพนั้นเกิดขึ้นในชีวิตเราอย่างแน่นอนนะเป็นภาพที่เต้ยเห็นแล้วก็ตัดสินใจที่จะเลิกชานมไข่มุก เลิกแล้วก็เลิกได้เลยค่ะคือเราคิดให้จบแล้วหลังจากนั้นคือเราเลิกทานชานมไข่มุกแล้วเราก็มาดูแลตัวเองก็คือกินดีมากยิ่งขึ้นเลิกการกินนะดูการกินดูโภชนาการ ที่ดีมากยิ่งขึ้น เห็นไหม แล้วอะไรอีกคะแล้วก็ออกกำลังกาย เนี่ยค่ะที่ทุกคนทักว่าแบบเว้ยอาจารย์เต้ยช่วงนี้ดูแบบดูดีมากนะคะหนึ่งก็คือน้ำหนักตัวที่ลดลงนะคะสองก็คือน้ำตาลในเลือดไม่เกินใช่ไหมเต้ยก็กินแบบกินน้ำตาลคือไม่ใช่ไม่กินเลยนะก็มีบ้างนะคะที่กินอะไรที่แบบหวานนิดหน่อยระหว่างวันคือมีนะคะแต่ไม่ได้เยอะนะคะมีการคุมอยู่นะคะเรื่องอาหารก็คือเน้นเรื่องของโปรตีนนะแล้วก็ออกกำลังกายถึงก็เลยให้เราอะค่ะดูดีอย่างที่ทุกคนทัก อันเนี้ย เลยอยากจะถามพวกเราว่าแล้วเราล่ะคะมีไหมหรือถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยเราคิดดูว่าถ้าเราเนี่ยไม่ตัดสินใจที่จะจริงจังกับมันจริงๆอะคิดให้จบค่ะว่าแย่ที่สุดแม่งเกิดอะไรขึ้นอะให้มันเจ็บมากพอค่ะแย่ที่สุดคืออย่างที่ได้ถามไปอะมันต้องรอให้เป็นแบบได้หรือเปล่าที่แบบโหวิ่งหาให้ใครช่วยเหลือก็ไม่มีใครช่วยเราได้นะเงินจะกินจะใช้จะจ่ายไม่มีแย่ที่สุดคืออะไรแล้วก็คิดดูให้มันรู้สึกแบบมันเป็นจุดเจ็บที่เรารู้สึกว่า ฉันไม่ต้องการให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นในชีวิตอะ เราถึงจะเปลี่ยนอะแล้วเราถึงจะจริงจังกับเป้าหมายของเราจริงๆอะ คิดให้จบ บางทีนะเราแบบตั้งเป้าหมายต้องการแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อที่จะทำให้ชีวิตสบายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่เกิดขึ้นสักทีอะประสบความสำเร็จในการเทรดมีกำไรเดือนละ1 ล้านนะเดือนละ10 ล้านอะไรก็แล้วแต่ค่ะถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดขึ้นสักทีหมายความว่าคุณต้องเปลี่ยนละ คุณต้องเปลี่ยนละคือเปลี่ยนการคิดค่ะคิดไปที่จุดที่มันไม่สำเร็จที่มันแย่ที่สุดอะ ที่มันแบบโหเจ็บมากถ้าเกิดว่า มีสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เอาไม่เอาฉันไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นอะ คุณต้องดูเลยค่ะว่าจุดเจ็บที่สุดอะที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรคุณคิดให้มัน ชัดคิดให้มันเห็นภาพไปเลย คิดจนเห็นภาพจนรู้สึกว่ากูยอมแล้วกูจะต้องทำทุกอย่างแล้วจะต้องมีวินัยละคิดให้มันจบ ที่จะทำให้เรารู้ว่าเราจะมีวินัยจริงๆกับการทำสิ่งนี้กับการสร้างเป้าหมายของเราให้ประสบความสำเร็จจริงๆพ่อของเต้ยเองอะเต้ยคิดจนจบและเต้ยเห็นเลยว่า ถ้าเราไม่มีวินัยในการทำสิ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้น แล้วเราบอกโอ้ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาภาพนี้ เราก็เลยตัดสินใจดีไหมคะ ลองคิดดูหน่อยว่าเราสร้างเป้าหมายขึ้นมาแต่ละปีเนี่ยเราสร้างเพื่ออะไรคะถ้าเราคิดไปว่าเอ้ยเพื่อทำให้ฉัน รูปร่างดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฉยๆนะแล้วมันไม่เกิดขึ้นสักทีนะ ให้คุณเปลี่ยนเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นเบาหวานตัดขาไงอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงมันทรงพลังสำหรับคุณมากขึ้นใช่ไหมเพื่อที่จะได้ไม่แบบเฮ้ยเดินแบบขอความช่วยเหลือคนอื่นเพราะไม่มีเงินไงเพื่อที่จะได้แบบเฮ้ยวันๆแม่งนั่งกินแต่มาม่าเพราะเงินไม่พอกินเพื่อที่จะได้แบบเฮ้ยไม่โดนยึดบ้านยึดรถเพื่อที่จะได้ไม่เห็นแบบลูกไม่มีอนาคตเพราะฉันไม่มีเงินมันเจ็บมากพอป่ะที่ทำให้คุณมีวินัยสักทีอะนะคะดังนั้นเนี่ยการตั้งเป้าหมายในแต่ละปีของคุณอะมันจะทรงพลังมากขึ้นในปีนี้ เพราะว่าปีที่ผ่านๆมาคุณอาจจะแค่พอทำได้ นิดหน่อยดีขึ้นนิดหน่อยแต่สุดท้ายอ่ะมันยังไม่เป็นตามที่คุณต้องการดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะผลักดันตัวเองให้มันประสบความสำเร็จจริงๆคุณลองเปลี่ยนวิธีการดูเพราะในทุกๆปีอ่ะคุณทำแบบนั้นมาแล้วแล้วมันไม่ work ถ้ามันไม่ work คุณก็เปลี่ยนวิธีการ นะคะเราได้เชื่อว่าถ้าเราตัดสินใจนะคะไอตัวฝั่งวินัยนี่แหละมันจะทำงานทันทีเลยค่ะเพราะคุณจะรู้ว่าคุณจะมีวินัยกับการออกกำลังกายมีวินัยกับการกินมีวินัยกับการบริหารการเงินมีวินัยกับการต่อยอดการเงินมีวินัยที่จะศึกษาเรื่องความรู้อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมีวินัยในการเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลาและคุณจะสนุก กับการที่ตัวเองมีวินัยตลอดเวลาค่ะและทุกคนเชื่อไหมคะว่าการมีวินัยเนี่ยมันสนุกค่ะ เต้ยรู้ว่าถ้าหากว่าทุกคนเป็นแบบเต้ยได้เนี่ยทุกคนจะเข้าใจคำที่เต้ยพูดเลยว่า มันสนุกจริงๆด้วยนะเพราะ เราไม่ได้บังคับตัวเองแล้วค่ะเพราะหลังจากนี้เราจะทำแบบเป็นธรรมชาติแล้วและนี่ก็คือเช้าวันใหม่ที่เต้ยอยากจะให้พวกเรานะคะได้ฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยตั้งเป้าหมายในครั้งนี้และขอให้การตั้งเป้าหมายในครั้งนี้ของเราเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็ไปถึงผลลัพธ์อย่างยอดเยี่ยมค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในเช้าวันนี้นะคะแล้วก็เชื่อว่าวันนี้ทุกคนรู้แล้วแหละว่าฉันตั้งเป้าหมาย ไปเพื่ออะไร จริงไหมคะแล้วพบกันใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ